จากนั้นเขาก็นอนรับไปเนอะก็บม่ได้คิดยังแรกก่อนก่อนก่อนเขาสีนอนกับเขากาตั้งสติไหวอยู่กับลมหายใจเขาออกเนอะก็พยายามบ่ให้หนึกบ่ให้คิดไปทางอื่นหรือว่าคิดกะเขากะพยายามดึงสติกลับมาให อยู่กับลมหายใจเข้าออกเนาะพี่นอ้องกับโบหูว่าเพิ่งรับไปตอนใดเนาะก็รับไปกะพันเป็นแบบว่าคล้ายว่าต่อกับสิ่งที่เฮาเห็นแล้วก็สิ่งที่เฮานึกเฮาคิดเนาะก็นเลือกเรื่องของงวดตัวน,นั้นแหละคือเฮาอธิษฐานว่าให้เขาเกิดดีทั้งสุขให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะ กับฟันเห็นมีงวหน่อยตัวหนึ่งเนาะอย่างมาหางวที่ถึกผูกอยู่นั่นแหละก็อยู่ในมองเทยวเห็นนั่นแหละบ่ได้เป็นมองอื่นมองใกล้ดอกกับผูกคนกับผูกคนแถวแขมและคนงานแทวข้างคางหองกันนั่นแหละกับอันเดียวกันมดเนาะกกกล้วยกับอันเดียวกันมดจะทานที่กับอันเดียวกันมด เช่นต่างแต่ว่ามีงวนหน่อยมามาแล้วมาชนเอาหัวชนชนเขามองเสือกทีเขาผูกเสือกง้วไว้ติดกับก๊บกวยนเนาะชนก๊กลกวยอ้อมอ้อมก๊กลกวยนเนี่ยซเถื่อเนาะชนคางนี่แล้วก็ไปชนคางนั้นเห็นให้เสือกผูกง้วตัวที เขาผูกไว้ที่เตรียมไว้ขาในมือนี้เนี่ยขาดออกแต่ว่ายังบุรดออกจากกุวกวงหน่อยตอนนั้นก็เอาเข่าชอดเขาเสือกแล้วก็งัดขึ้นกระรุดออกจากนั้นก็มีผู้ชายสองคนเนาะนายิเปนพ่อกับลูกซึ่งว่า ง่วนหน่อยตัวนี้ครับผู้ชายชองคนคือพอกับลูกนั่นในความจริงเนี่ยโบมีเนาะผมโบเห็นโบคุ้นนานเลยหลังจากทิ้งว่วนหน่อยเอาเขาสอดเขาเสียละงัดออกจากก๊อ๊กนั่นก็จะคล้องจะคล้องง่วนช่อ,องคนพอลูกนะผู้ชายพุทธชองเนาะ เด็กหน่อยผู้หนึ่งผู้ใหญ่ผู้หนึ่งครมบ่าจับเสือแล้วก็ค่อยๆไล่เอางัวนเถิกที่เขาผูกไว้เพื่อสิขาในมือนี่เนะี่ยยางออกไปทางทิศเนื้อเนาะทางทิศตะเวนออกไปห้าก็ยื่นอยู่ในทางลังแข็มฮะแหละบึงอยู่บึงอะไรลุ่นในใจว่าโอ้เขาเขาชีเห็นบ่วเหตุใด พวกพวกเขาชื่องว่วมาขานแหละอยากเขาเห็นหลุ่รลกระโบหัวมันฟันไปเองหรือว่าจังไดมันมีเกี่ยวของกัไจอย่างไดเข้ากบับโบหูเนาะเขา้ากับโบแมนโบแมนที่ว่าพวกชื่อจิตวิญญาณอย่างดอกเ็เป็นเพียงความฟันเนาะแล้วเข้ากับโบ้นึกได้ฟันว่าว่าเข้าชีฟันแบบนี้เนาะ เดีว่าตอนเห็นงวงนะเห็นเีเนาะเห็นเหตุการณ์น่ที่งวเขามาผูกเลยค่ะกะ็มรู้สึกนึกคิดเลยค่ะคือสิ่งที่เฮาบอกไปเนาะเ้าอธิษฐานแผ่บุญไปให้กันึกคิดอี้ีเนาะกะ็กะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับความฝันที่ว่ามันสอดคล้องกันเนาะ ที่ห้าอยากสิมาเล่ามาเบาสู่ฟังเนะาะเป็นจะได้พี่น้องฟังแล้วกัฝากคอมเมนต์เดี๋ยวว่าเป็นจังไรบัวสิเป,เป็นทางด่านเสียงเนาะแล้วกัวิธีการเราเรื่องของ้าวเฮาเป็นจังไรพอได้อยู่หรือว่าเป็นจะได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ตำหนิที่ส้ม กันแหน่จากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสละเวลาจากหน่อยโดยกาขอขอมคขอบใจทางภูงแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะบนสุขุสุขคนขอให้ทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแ้งคิดิ่งได้ปรารถนาถึงไดสิ่งไดก็ขอให้เป็นไปตามความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ ขอให้ความปรารถนาดีของทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจงสำเร็จถูกประการเถิด